ดถึงวัวของเสี่ยเอฟนะหัวหน้าทีมเสี่ยเอฟตอนนี้มีวัวลานกี่ตัวตัวเนี้ย
มีอยู่สี่ห้าตัว
ที่ที่อยู่ตรงนี้นะ
ที่ที่เอามาสองตัวครับ
สองตัวอ่ะอยู่ที่บ้านอีกประมาณสองสามตัวเนาะ สองตัวนี่มีตัวไหนบ้างของเสี่ยเอฟอ่ะ
มีลบงอกปลากับ
หลวงพ่อป่าตัวตัวนี้เนาะอ่าหลวงพ่อป่าเนี่ยตัวนี้บาไหนหลวงพ่อป่าเนี่ย
ครับ บานอกครับ
บานอกเนาะ อืมบานอกอ่าอีกตัวหนึ่ง
แล้วก็ ลูกดอกครับ
ลูกดอกตัวไหน
ที่ออกบาเซอร์
อ๋อที่ว่าของแจ็คทับใต้นี่ใช่ไหม
ใต้ครับ
อ๋อนะครับลูกดอก นะครับอืมอืมอืม หลวงพ่อป่านี่เป็นไงบ้าง
มาอะไรเที่ยวครับ
หลายเที่ยวเป็นเป็นลูกเกิดที่ไหน
ครับ เป็นลูกเกิดทับปะแกครับ
ทับสแก ลูกเกิดทับสแกได้มานานยัง
เป็นปีกว่าแล้วครับ
เป็นปีฟ้า
ปีกว่าแล้วเนาะอืมอืมไปเจอยังไงตัวนี้หลวงพ่อป่าเนี่ย
ไปเจอผูกร้านตำละยอด
มา
เยอะ
เลยให้เสียว่าวบานไม้เขาติดต่อให้
อืม อืม ตอนนั้นที่เราไปเจอเนี่ย สนามนั้นน่ะแพ้หรือชนะ
แพ้
แพ้ครับ
แพ้ใช่ไหมเอ้า
แต่แต่แพ้ไหลแต่เก่งแต่ชอบครับ
เลอแพ้ไหลใช่ไหม
ครับ
ตามตามดูกี่ครั้งแล้วถึงกล้าซื้อตัวนี้
เห็นครั้งเดียว
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวไปเจอที่แพ้ไหลด้วยนะ
ครับ ครับ
<laughs> เออ ราคาเป็นไงบ้างอะเอาเรื่องบอกได้ไหมนะครับถ้า
ตอนซื้อซื้อมาตอนนั้นเจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่นอืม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 ก็ตัวไม่ใหญ่ขนาดนี้เนาะ
ครับ
ตัวเล็กกว่านี้เนาะ มันบอกว่าเป็น เป็นที่อยู่บ้านคอกไอ้รุ่นไอ้เนี่ยนะ
ด่างลำไย
ดังลำไย
ด่างลำไยเนาะเนี่ยนะเจ้าของเจ้าเป็นเป็นเจ้าของด่างลำไยอะไรพวกนี้ของเดิมว่าเนาะ
ครับ ครับ
นี่นะครับเนี่ยตัวเนี้ย นะครับ อ่ะไอ้ตัวไหนไอ้ตัวนั้นนะครับ ลูกดอกเนาะ
ครับ
ลูกดอกนะท่านผู้ชมนี่เป็นวัวของคอกของไหนตัวเนี้ย
วัวซื้อจากแจ็คทับได้ครับ
วัวจากคอกแจ็คทับใต้นะครับเนี่ยครับลูกดอกนี่ครับนี่ก็ได้ได้มานานเนี่ยตัวนี้
สามเดือน
สามเดือนเนาะสนามจริงลงยังสนามจริง
สี่เดือน ก็ยังออกร้านจริงอยู่ครับแต่ยังไปขาน
ไปคาน
วางขานอยู่เป็นไงเป็นไงการวิ่งการอะไรเขาเนี่ย
ไปขานวิ่งสวยๆครับ
สีสวยเลยใช่ไหมอืม ตั้งใจจะเอาไปไว้บ่าไหนตัวเนี้ยที่ตั้งใจไว้ว่าหลังจากวางคานเสร็จแล้ว
ผมนอก
ตั้งใจนอกเลยใช่ไหมโอ้งั้นเลยเหรอ ตอนซ้อมนี่ลองนอกยัง
<laughs> ลองอยู่ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ซ้อมดีอะครับ
ซ้อมดีเลยใช่ไหมโอ้โหเล่นนอกเลยนะครับเล่นใหญ่เลยเนี่ยโอ้ไหวไหมคิดว่าดูแล้วไหวไหม
ก็ซื้อบานอกเข้ามาเขาว่าผูกนอกดีครับ
อ๋อที่คุยกับทางเสี่ยแจ็คก็บอกว่าหวานนอกดีเลย
ครับ
ก็เลยว่าทาง เอฟจะลองบานอกนะครับเล่นบานอกดู นะครับตอนนี้ก็วางคานนะครับอยู่ตำแหน่งคานอยู่ นะครับ ก็ติดตามผลงานแล้วก็มีของท่านไหนอีกที่ว่าอยู่ในนี้
เซริฟครับ
อ่ามีท่านไหนอีกครับเนี่ย
มีแต่ของเซริฟ
อ่าศิลิปนะเดี๋ยวคุยกับศิลิปหน่อยเดี๋ยวขออนุญาตย้ายไมค์ไปหาศิลิปนิดนึง นะครับ อ่าสีลิฟคุยกับสีลิฟหน่อยอ่ะ สีลิฟนี่ก็ นะครับที่เรามาถ่ายทำตัวนี้ก็เป็นที่ของสีลิฟเนาะ
ครับ
สีลิฟนี่ เป็นไงบ้างอะวัวลานตอนนี้มีกี่ตัวครับตอนนี้
สิบกว่าตัวครับ
สิบกว่าตัวมีรุ่นไหนบ้างครับเนี่ย
เป็นรุ่นจิ๋วรุ่นเล็กรุ่นกลาง
ตั้งแต่จิ๋วเล็กกลางกลางนี่กี่ตัวกลางเนี่ย
กลางมีอยู่สี่ตัวครับ
กลางสี่ตัว บ่าไหนบ้างเด็กรุ่นกลางเนี่ย
บ้านนอกมั่งบ้านร้องมั่ง
บ่านอกมั่งบ่ารองมั่งบ่าเอาบ่านอกอ่ะตัวไหนบ้างชื่ออะไรบ่านอก
บ้านนอกตัวนี้ครับ
ตัวนี้ใช่ไหมอ๋อที่หลุดมาจากชุดโน้นนะเนาะอืมเป็นไงบ้างตัวเนี้ย
ก็ดีครับพวกนอกดี
ผูนอกดีทุกวันนี้ก็ยังวางนอกหรือวางคานตัวเนี้ย
พวกนอกครับ
ผูนอกยังนอกอยู่เหรอโอ้ แล้วผมคิดว่าเอาไปวางคานเรียบร้อยแล้ว เลยบ่านอกอยู่เป็นไงสนาม ล่าสุด นานยัง
นานแล้วครับทีหลังผมได้ผูกผูกนานแล้วทีหลังใส่ขาอย่างเดียว
อ๋อเลยแล้วหลังนี่ใส่คานด้วยนะอ๋อแล้วผลงานของก่อนโน้นที่ว่าเป็นบานอกเป็นไงบ้างผลงานเขา
ก็ดีครับแพ้มั่งชนะมั่ง
พอไปได้นะพอไปได้เนาะอืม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 อ่ามีตัวไหนอีกรุ่นกลางมีตัวไหนอีกชื่ออะไรบอกชื่อก็ได้บอกชื่อ
อะไรครับ
บอกชื่อรุ่นกลางชื่อวัวที่ว่ามีฝีมือมั่งอะ
หน้ากากครับ
หน้ากากเนาะ
อยู่ข้างหน้า
หน้ากากนะครับอันนี้เป็นเป็นเหล่าที่ไหนตัวเนี้ย
เป็นลูกเสือปุ๋ย
ลูกเกิด
ซื้อซื้อซื้อเสือปุ๋ย
เสียปุยวัวนา
อ๋อซื้อจากหัวนาเสียปุ๋ยหัวนาใช่ไหมได้มานานยังตัวเนี้ย
ซื้อมา นานแล้วครับ
เลอ
สี่ห้าปีแล้วมั้ง ได้
เลอบาไหนตัวเนี้ย
บาลองครับ
บาลองผลงานก็เป็นยังไง
ดีครับ
กี่ไฟแล้วชนะแพ้ชนะ จำได้ไหม แพ้ก็ชนะ
จำได้มาแพ้
นานเลย
แพ้มั่งชนะมั่ง
อ๋อพอไปได้แพ้แพ้ชนะมั่งอืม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  อืมอืมเอามีตัวไหนอีกนอกจากหน้ากาก
แพ้ อ๋อลูกแพ้ตัวครับ
ลูกแพ้ลูกแพ้นี่ลูกลูกเกิดหรือว่า
ลูกเลยครับ
ลูกเกิดของเราเองเนาะ เป็นเราเขาที่ไหนเราเขา เราเขาจริงอะ
เรา ซื้อมาแม่มันหัว
แม่แม่วัวนะ
ซื้อพอซื้อมา
อ๋อไม่รู้กันต้องถามพ่อใช่ไหม
ครับ
อ๋ออายุวัวเท่าไหร่ตอนนั้น ลูกแพ้เนี่ย
อันผัดสี่เหลี่ยม
สี่ขวบครับผม
สี่ขวบประมาณฟันผัดสี่เล่มก็ประมาณสี่ขวบห้าขวบเนาะอ๋อก็จริงๆรุ่นกลางเนาะ
ลูกกลาง
อ๋อรุ่นกลางเป็นไงบาไหนตัวเนี้ยลูกแพ้หรือบาไหน
บ้านนอก
บานอกเป็นไงบ้างผลงานเขาเป็นไงเราฟังดิ
ก็ดีถูกรับตาม
อืมกี่กี่
แพ้บางชนะมัง
ก็พอไปได้เหมือนกันนะอ๋อพอไปได้เนาะอืมอืมอืมรุ่นเล็กอะรุ่นเล็กเมื่อกี้รุ่นกลางแล้วรุ่นเล็ก รุ่นเล็กมีกี่ตัวรุ่นเล็กอะ
เนี่ยครับ เหล็กมีอยู่สองสามตัว
สองสามตัวอืมผลงานเขามีดีๆมีตัวไหนเด่นๆไหมมีตัวไหนเด่นๆไหม
ไม่มี มีตัว ขมิ้นเนี่ยครับ
ขมิ้นตัวนี้เนี่ย
ลงรอคุณชนะ
เนี่ยนี่ท่านผู้ชมด้านหน้านะครับเนี่ยขมิ้น อันนี้ลูกเกิดหรือว่าซื้อ
ซื้อครับ
ซื้อนะอ๋อซื้อนานยังได้ยังนาน
ปีเกือบปี
เกือบปีครับ
เกือบปีเนาะ บาไหน มินเนี่ย
บาลองครับ
บาลองที่บอกว่าเมื่อกี้เพิ่งชนะมานี่นานยังเนี่ย
เมื่อวันที่สิบเก้า
สิบเก้านี่นะโอ้ บากี่รอบตัวเนี้ย
หน้ามายี่สิบกว่ารอบ
ยี่สิบกว่ารอบเจอวัวจังหวัดไหนเพชรเหมือนกันอ๋อเจอวัวเพชรเหมือนกันเนาะกี่ไฟแล้วทั้งหมดเนี่ย ผลงานเขาบาลองกี่ไฟแล้ว
สามไฟต์
สามไฟชนะสามไฟเลยป่ะโอ้โห ไม่เบากันนะเนี่ยโอ้โห ตายตายไม่เบานะครับเนี่ย เนี่ยไอ้มินนะครับเนี่ยไอ้มินอืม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 โอ้เนาะ เป็นรุ่นรุ่นเล็กเนาะ
มันเล็ก
รุ่นเล็กน่าติดตามผลงานนะครับชนะสามไฟติดต่อกัน นะครับมีมีคนจะให้ราคาอะไรไหมหรือไม่ขาย
ไม่ได้ขายครับ
ไม่ได้ขายเก็บไว้เองเลยจ้ะ อ๋ออ๋อมีตัวไหนอีกรุ่นเล็กเหรอไอ้มินตัวต่อไป มีตัวไหนที่ว่าพอพอ
มีลูกจิ๋วครับตัวนั้น
รุ่นจิ๋วไหมรุ่นเล็กก็ประมาณนี้เนาะรุ่นจิ๋วตัวไหนรุ่นจิ๋ว
ตัวนอน ตัวหนึ่งลูก
ไอ้นอนอยู่นั่นนะ <laughs> นั่นชื่ออะไรตัวนั้นนะ
ลูกนาครับ
ลูกลูกนา
ลูกนาค
ลูกลูกนาคใช่ไหมอ๋อลูกนาค ลูกเกิดที่ว่าซื้อ
ซื้อมาครับ
ซื้อเนาะได้แน่นอนนะครับตัวนั้น
นานแล้วครับ
เลอเป็นไงมั่งผลงานก็รุ่นจิ๋วเนี่ย
ดี บาหลองบานอกได้
ได้หมดเลยนะสนามล่าสุดเป็นไงบ้างอะ
ล่าสุดแพ้มา
แพ้มาใช่ไหมอ๋อ
แพ้
อ๋อ
หนองสลาของหนองสลา
น้องสลาอยู่งอกนะ อืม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 ตรงนั้นก็มันก็รุ่นรุ่นจิ๋วก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ
นะของเสรีฟนะครับเห็นบอกว่ามีแม่เหล่าวัวลาน มีเหล่าวัวลานนี่มีแม่เหล่าวัวลานประมาณกี่ตัวเสรีฟ
ลอยฟ้าครับ
ร้อยกว่าใช่ไหมเป็นเป็นเหล่าจากไหนบ้าง เป็นเหล่าเสรีฟเป็นเหล่าจากต้องถามพ่อใช่ไหมถึงจะรู้อ๋อเสรีฟจะไม่รู้เนาะคือเป็นเป็นวัวที่ตกทอดมาจากพ่อที่เราซื้อมาตั้งแต่ตอนโน้นนะนะอืมพ่อโทษโทษทีนะ พ่อของเสรีฟนี่ เลี้ยงวัวชุดนี้มานานยัง สมัยหนุ่มเลยปะ ว่าเราเกิดมาได้เห็นเลยใช่ไหมวัวชุดเนี้ย
ครับเพิ่งซื้อครับ
เหรอเพิ่งซื้อใช่ไหม
ครับ
นานยังเพิ่งเริ่มคอ
ก็ก็นานแล้วเหมือนกัน
เป็นสิบปีไหม เราโตยัง
หกเจ็ดปี
หกเจ็ดปีไม่นานเนี่ยเนาะอ๋อ อืมผลงานของเรา วัวลานจากข้อของเรามีมีตัวไหนที่ว่าเด่นๆดังๆบ้างอะ ว่าพอมีชื่ออะไรพวกนี้
มีแววขึ้นมาเรื่อย
ครับ
อืม
มีดีขึ้นมาเรื่อยครับ
อ๋ออ๋อไม่ดี
ครับ
ห้าหกปีนี่ก็ถ้าเป็นลูกวัวก็อยู่ประมาณสามขวบสี่ขวบเนาะสามขวบสี่ขวบก็ บางตัวก็กำลังอย่างที่บอกกำลังเป็นดาวรุ่งขึ้นมาเนาะเราเอาเราเอาวัวลานจากคอกลูกเกิดของเราเอามาเล่นเยอะไหม พี่ลิฟ
หลายตัวครับมีลูกเกิดตัวแพ้ลูกเกิด
ลูกแพร
ตัวข้างหน้าเลยก็ลูกเกิด
อ่าลูกเกิด ถึงถึงที่อยู่ในนี้ลูกเกิดของเราประมาณกี่ตัว
หลายตัวครับ
หลายตัวเนาะอืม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  ก็ต้องอย่างที่บอกก็เพิ่งกำลังขึ้นกำลังดาวรุ่งเนาะอืมผลงานก็ยังไม่โชว์เท่าไหร่พูดง่ายเนาะกำลังไฟสองไฟสามไฟอ่ะเต็มที่เนาะประมาณนี้ อืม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  เอานั้นก็เป็นวัวลานของทีมงานเนาะทีมงานมีของท่านไหนบ้างเนี่ยนอกจากของเสียลิฟ ของ
มีคนละตัวสองตัวทุกคน
เออมีมีไหมหนุ่มเออมีป่ะไม่มี ทีมงานแล้วมีท่านไหนที่มีอีกมีไหมเนี่ยมีกี่ตัว ชื่ออะไรตัวนั้น อ๋อไอ้วินบัวเราอะเนี่ยโอ้เนี่ยครับชื่อชื่ออะไรก็ได้ชื่อชื่อแล้ว อะไรนะ วิว วิว
วิววิว
วิววิวอ๋อวิววิวชื่อวิวนะครับไอ้นกขมิ้นเนี่ยเนาะนกขมิ้นเดี๋ยว เอ่อเดี๋ยวไปชมอ่าประมาณนี้นะครับอามี มีไหมไม่มีนะทีมงานเนาะแล้วทางโน้นน่ะ
มีผมสามตัว
เสียไหนนะ เสียก๊อตมีกี่ตัว
เนี่ยลูกหลามนะครับตัวเดียว
ตัวเดียวนะเอามีท่านไหนที่สี่ท่านอยู่นะมีมีลูกมีวัวลานกี่ตัวทางโน้น
มีคนตัวตัว
คนละตัวสองตัวเนาะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ทาง อ่าทีมงานพาชมวัวลานนะครับ ทีละตัวเลยว่าผลงานเป็นยังไงบ้างนะครับ ตรงนี้ครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมนะครับครับผู้ชมครับ อ่านะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวพา ชมวัวลานของทีมงานเพชรอำพันฟาร์มนะครับ นะครับเซฟบางกุลานะครับ อ่าพาชมทีละตัวเลยนะครับ เนี่ย นะฮะอ่าตัวนี้ตัวนี้
จุดจุดผู้จัดการครับ
อ่าตัวนี้ชื่อจุดผู้จัดการใช่ไหมโอ้เป็นไงของวัวของท่านนี้เลยใช่ไหม
นี่ครับของเตี้ย
อ๋อของท่านไหน
ของน้องน้องของน้องปืมครับ
อ๋อเสีย อ่าของน้องปื้มนะครับเนี่ยเนี่ยของน้องปื้มนี่เจ้าของวัวอ่าอ่าอ่าน้องปื้มไปยืนข้างนั้นนั้นอ่าเห็นได้เห็นท่านผู้ชมจะได้เห็นว่าเป็นวัวของอ่านั่นแหละนะครับเนี่ยนะ เนี่ยครับอ่าเนี่ยครับ จุดผู้จัดการ เดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยว่า เป็นยังไงบ้างผลงาน
ผลงานก็ล่าสุดผูกนอกจัดแผ่มาสองร้อยแปดหลอก
ล่าสุดสองร้อยแปดรอบนะ
ครับตัวนี้ตันกงมาครับ
อืมเจอเสียเดียตันกงใช่ไหมโอ้โหถ้าเจอเจอทีมงานโน้นนะครับอืมแล้วก่อนหน้าโน้นเป็นไงบ้างครับเนี่ย
ครับ ก็ดีมาเรื่อยๆครับ
อืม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 ประมาณกี่ไฟต์ชนะประมาณกี่ไฟต์
ก็หลายไฟนะ
ประมาณถึงสิบไฟต์ไหม ไม่ไม่ถึงใช่ไหม
ห้าห้าห้าหกไฟ
ห้าหกไฟต์เนาะอืม แพ้ล่าสุดแล้วมีแพ้ อีกไหมนอกจากที่ว่าล่าสุดเนี่ย
มีแพ้ตั้งบาลองครับ
ตามบอลอง
ครับ
อืมครั้งหนึ่ง มันก็ประมาณไฟต์สองไฟต์แล้วที่แพ้เนาะ
ครับ
นอกนั้นก็ชนะนะครับเนี่ย
ตรงนั้นก็ชนะครับ
เป็นเป็นเป็นลูกเกิดที่ไหนไม่รู้เนาะ
ตัวนี้เป็นลูกเกิดดอนบันไม้ครับทางบางทะลุ
อ่าดอนบ้านใหม่บางทะลุนะครับ เนี่ย นะครับ โอเคครับอ่าตัวตัวต่อไปตัวนี้ อ้าว
ตัวนี้ด่างการ์ตูนครับ
ด่างการ์ตูน อ่าด่างการ์ตูนนี่เป็นวัวของท่านไหนเนี่ย
วัวเซนแน็กครับ
เสี่ยแน็กเนาะเสี่ยแน็กอยู่ไหมเนี่ย ไม่อยู่เนาะเสี่ยแน็กไม่อยู่ ด่างการ์ตูนเป็น เป็นไงบ่าไหนตัวเนี้ย
บ้านร้องครับ
เป็นไงผลงานเขาตัวเนี้ย
ผลงานก็ชนะตลอดแพ้สองไฟ
แพ้สองไฟต์ชนะ
ครับแพ้แพ้ตั้งแต่น้อยๆนะครับ
ตั้งแต่เล็กเลยใช่ไหม
ครับ
อืม
ตั้งแต่ยังอ่อนอยู่
ตั้งแต่ยังเล็กๆอยู่อะตั้งแต่รุ่นน่าจะเล่นตั้งแต่รุ่นไหนเนี่ย
เล่นตั้งแต่เล็กๆมาเลยครับ
ตั้งแต่รุ่นรุ่นจิ๋วเลยไหม
รุ่นเล็กแล้ว
รุ่นเล็กใช่ไหมอ๋อตั้งแต่รุ่นเล็กเลยเนาะ
ตอนตอนตอนนี้ออกออกรุ่นกลางอยู่ครับ
อืมตอนนี้ก็มาเล่นรุ่นกลางเนาะ พูดง่ายแพ้ตั้งแต่รุ่นเล็กหลังจากนั้นก็ไม่เคยแพ้เลย
ครับ
โอ้โหเนาะกี่ไฟต์ประมาณกี่ไฟต์ที่ว่าหลังจากที่แพ้มาจนจนชนะมาตลอดวันกี่ไฟต์
ก็ประมาณสี่ห้าไฟ
สี่ห้าไฟต์เนาะ
ครับล่าสุดก็ชนะพวกเซเปอร์ห้วยมงคล
โอ้ เหรอ
แปดแปดสิบรอบครับ
โอ้โอ้โหไม่เบานะครับตัวนี้นะครับเนี่ยนะ โอ้โหนะครับ น่าติดตามนะครับตัวนี้นะครับเป็นวัวกำลังพูดง่ายกำลังดาวรุ่งเนาะตัวนี้เนาะ
ครับเป็นวัวดาวลุง
ดาวรุ่งเลยนะครับของทีมงานนี้นะครับ อ่าโอเคครับ
จับไปเลย